โอเคนี่ครับ เราจะมาสอนเกี่ยวกับการ ล้างหัวชงนะครับผม โอเค ก็คือเราก็เตรียมนี่มาเลย มาร์เก็ตนะครับผมก็คือใช้เป็น1ช็อตหรือว่า2ช็อตก็ได้นะครับผม แต่ที่ลูกค้าซื้อไปมันก็จะมีตัวนี้มาด้วย ให้ทำแบบนี้ครับผมก็คือให้เอาตัวนี้ใส่ไป ครับ มันจะเกิดความตันขึ้นครับ เพื่อที่จะไม่ให้น้ำมันไหลออก แล้วก็ใช้ผงทำความสะอาดครับ หนึ่งครั้งนะครับผมใส่ไปประมาณนี้ก็ได้ แล้วก็ เข้าไป แล้วก็ใช้เป็นตัวแมนนวลครับ ทำประมาณนี้ครับ ประมาณ7วิครับผม ว่าถ้าเราได้ครบแล้ว7วิเราก็สามารถกดได้ โอเค แล้วก็ดึงออกมา แล้วก็เทน้ำออกครับ แล้วก็ใส่ไปใหม่อีก ประมาณนี้ ก็ใส่ไปกะๆครับผมแล้วก็อัดเข้าไปอีก แล้วก็กดแมนนวลอีก โอเค แล้วก็กด ทำแบบนี้ประมาณ7รอบครับทำ1รอบ2รอบ3รอบ4รอบ5รอบ6รอบ แล้วก็7รอบ ประมาณนี้ครับผมทำแบบนี้ประมาณ7รอบ แล้วก็ทิ้งไป แล้วก็เสร็จครับผม แล้วก็หาผ้ามาเช็ดทำความสะอาดก็ได้ครับผมหรือไม่ถ้าไม่ชัวร์ก็กดแมนนวลมาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็หาผ้าสะอาดๆเช็ดก็สามารถเรียบร้อยแล้ว นี่คือการล้างหัวชงครับผม โอเคครับทำแบบนี้ประมาณ7รอบครับผม ขอบคุณนะครับ โอเค พอเราได้2รอบแล้วนะครับผม รอบหลังจากนี้ครับผม3 3 4 5 6 7นะครับผมเราก็แบบ อัดไป แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คืออย่างที่ผมบอกว่าใช้ตัวนี้ อีกรอบหนึ่ง นะครับครั้งที่เราจะใช้น้ำยาในครั้งที่1 1ก็ได้2ก็1กับ2ครับประมาณนั้น แล้วก็3ถึง7นะครับผมเราแบบไม่ต้องใส่น้ำยาลงไป เราก็กด แล้วก็กดแมนนวล ก็ประมาณ7วิครับผมแล้วก็กด เอา เทน้ำออกแล้วก็อัดไปอีก แล้วก็กดตัวแมนนวล นี่รอบที่4นะครับ โอเค แล้วก็เทน้ำ แล้วก็รอบที่5
เป็นโรค
โอเค เราจะทำนี้ประมาณ7รอบนะครับผม